สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนจะขู่จะคนพี่น้องตามพ่อก็ส่งแม่น้องเท็นคือเก่า ตอนนี้พ่อน้องเท็นจะพามาเก็บหอยเชอรี่นะคะ ตามทุ่งนา สายลุยสายเดี่ยวสายไม่เดี่ยวค่ะ
สวัสดีเมียบางคนปุกเนียนบัตร
นางกลัวหน้าดำนะคะ ต้องใส่หมวกค่ะ
ครับผม อ๋องั้นน้ำเต้าโรเชอรี่บัตร
ไป เชอรี่
โรขยอง
ขยองอุ้ยหมดแดงกัดข่อย
พอแล้วใส่พูดมาไม่พูด
หมดแดง
บรรยากาศครับผมวันนี้พาเลาะ
พาเราทุ่งนาหน่อยค่ะ
ข้าวก็ กำลังตัดดูกำลังมีน้ำฝนเพิ่งตก
เดี๋ยวสักมื้อสิไปรีวิวบอน เขาหน้าแม่ย่าเนาะ ย่าน้องเท็นเนาะ ว่ามันจะสวยขนาดไหน
เพิ่งตัดไม่กำลังออก
มีขั้วมี
ไทยก็จะตัดเอาเนี่ย
พี่น้อง
ตัดให้มันออกมาใหม่
ก็เจ้าเสียดหน้าวานแล้วก็เจ้าก็สิตัดให้มันขึ้นมาใหม่เนาะ
ใช่แล้วก็หว่านปุ๋ยหญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นไม่ทัน
นี่ อ๋อ
ถ้างั้นหญ้ามันขึ้นเยอะ
ค่ะ อันนี้ทุกท่านก็เจ้าตัดแล้วแม่นบ่
ใช่นี่ตัดก่อน แล้วมีน้ำก็ใส่ปุ๋ยข้าวมันขึ้นไว
หญ้าก็สิบ่ค่อยมีแม่นบ่
ใช่ ถ้าหน้าไหนไม่มีน้ำ
ใครแม่นทางหน้าฝั่งลาวเฮาในห้วยกล้วยจิหลอดเต็มให้เต็มมันข้างหน้าแล้วนะ กินฮอดบักตู้พี่น้องเอ้ย
ที่ตะอูเลยแยะตะปุ๊บ
อะไร
ทูเลย
ฮะ
ที่ดีตำพนาตะปุ๊บเลย
จิ้งหรีดเอ๊ะ
เนี่ย
เมียน่ะ เห็นที่ไหน
ที่ทุ่งนา
เออ
ที่ตะอู
พอน้องเทนไปเห็นไว้เลยพี่น้องจิหล่อแต่ว่าสิไปคุดช่วงนี้บ่ได้แล้วลูกมันยามมันฮ้อนแดดเนาะ อันนี้ไม่ใช่คุยจิ้งหรีดเหรอ น่าจะใช่ เก็บหอยเชอรี่ไว้ต้มไว้ก้อย ไปทางไหนล่ะพี่นุ
ที่มันใส่
อ๋อนี่เขาจะตัดบอกนี่ว่ามาใส่เบ็ดนะ
นี่ใส่ตรงนี้ไปนี่
เอ้ยอย่าบอกถอนไปใส่ก็คือเพนไหลเด้ เราให้พ่อน้องเทนใส่เบ็ดให้ดูหน่อยพี่น้อง โมหมาน
พอไปใส่ที่นาเราโน่น
แมนแมน
พอไปใส่ที่นาโน่น
ต้องมาใส่อยู่นะ
ให้มันโล่งเดินง่ายเดินขายได้
ไปใส่อยู่หน้าเราไปนอนอยู่ตรงหน้าเลยเนาะ
นั่นแหละ
กระท่อมมีให้นอนบ่
ปลามขึ้นมาตีไปไหม หาเต็นท์เราก็ได้มุ้งสปริง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดเบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย
มุ้งสปริงเราก็มี
บ่
ใช่เต็นท์มุ้งสปริงมุ้งลายทหาร พับได้อะแบบพับไหมน่ะ
บ่คันสิไปนอนแบบตามตรงไร่ตรงนาแบบว่าเนาะก็ลูกเต้าไปโรงเรียนยามมื้อเช้ามันก็สิยากแหน่แล้ว คันบ่แม่นเสาร์อาทิตย์นะ
มีการตัดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคนละฝั่ง
นี่เขาเจ้าตัดพี่น้องเอ้ย
ฝั่งนี้ของกระเทียวฝั่งนี้ของตาสว่างเขาแบ่งกันคนละครึ่ง
ใช่ เขาเจ้าสิเฮ็ดนาหว่านเนาะบ่มันคือทางเฮาเด้
ตัดใหม่ไหมเนี่ย
ทางเฮานี่ก็คันไปเฮ็ดหว่านนี่บ่ได้กินเลย แม่นบ่
ตัวนี้ก็เริ่มดำคืนหมดแล้วนู่นนะข้างบนมันดำดูสวยกว่านะ นั่นน่ะ
ดำน่ะดีที่สุดแล้ว ผักกะแยงหายากเด้อก็สิได้
เงียงมีแต่เงียงอันนั้น กุฉุน
แป๊บนึงเด้อพี่น้องเฮารอดก่อน
พี่น้องไม่ออกไม่ออก
เป็นตาเฮ็ดปวกตาบสิออกพี่น้องจ้า
งั้นก็เอานี่มาปิดไว้บอกไหมน่ะ เอาพวกรากไม้ไว้นี่เอามาปิดไว้
ป้าย
ครับผมใกล้แล้วครับนี่ตรงนี้เองใกล้ถึงแล้วครับ
ป้าโถพี่น้องทางไป ดีแต่ว่าเพิ่นใส่รองเท้าบูท
เห็นจบลงเยอะกว่ามันออก ที่แบบนี้
คิดถึงสมัยอันตะกี้พู้เฮามาอยู่ใหม่ๆป่าหลายอีหลีหรอพี่น้องทั้งปลาทั้งปิงแหม โพดโพ เฮาน่ะขวมหน้าโลดเกือบหลุดเนาะ ปิงน่ะขึ้นนิ้วมือนี่แหละ
คุณควาย
โอ้
ออกไปตรงนี้ออกตรงนี้ไม่ได้
ปลาน่ะก็พอปลาหั่นน่ะ
แล้วติดน้ำ ติดไอ้น้ำมันนะต้นแล้ว เราจะเพอ
รถแมว ต้องให้ พานเนาะ พ่อครัวหัวป่า
ต้นหญ้า
ตรงไหนคะ คิดเบิ่งตะกี้มันเป็นเสาโทรศัพท์บัดนี้ไฟมันส่องมาเนาะ เออ ป้าน่ะกระโดดตุบตับตุบตับน้ำมันไหลเด่นช่วงเดือน6นะ อู้ปลาหมอเยอะวะเนาะ
นี่ลูกปลาหมอนี่มัน
ลูกปลาหมอลายดีเฮ้ยนก
เนี่ยลูกปลาหมอมัน ถ้าไม่ได้เอาไฟมาใส่ไว้ นั่นเลย มันวิ่งไปแบบนี้กำลังเกิด
ค่ะแม่นสิดเบ็ดเด้เนาะ อยากมาสิดเบ็ดเบิ่งเด้
มันกำลังน้อยอยู่นี่แหละ
ถ้าสิดเบ็ดนี่โอ้ยเสร็จเลยนะนี่เฮ้ย
นั่น
<laughs> ลูกปลาหมอเต็มเลยพี่น้อง
กำลังสวย
มีรังแตนไหมนี่
สลายเลย มีดอกถ้ามีคนนี้ก็เจ๊งแล้วไม่กล้ามา
บ่
ยกหน่อย
แตนต่อตาตูบด้วยเฮ้ย ไม่ไหวเลยพี่น้อง ข้าวหรืออะไรข้างนั้น ทางตะเวนตก
ข้าวด้วยหญ้าด้วยผสมกัน
โอ้ยสิได้กินมันแล้วนี่พี่น้อง
ก็น้ำมันท่วมไงเห็นไหมเขาไม่ได้ทำนา
ตะกี้มันสิเป็นนั่นซองร่องเนาะแบบว่าไอ้ สอนกุ้งสอนหยังพี่น้องบัดนี้หญ้ามันขึ้นหลาย
นี่มันก่อนมันโล่งนี่แหละถ้าไม่มีมันก็ไม่ได้ทำนาไง
สมัยแม่มินนี่มาเล่นน้ำเฮาแท้นี่แหละเรามายังเขียดนะ
เนี่ยโล่งหมดมันเป็นน้ำนี่แหละ
เป็น มันเฮาบ่มีซ้ำเนาะ นี่ไงเสาโทรศัพท์ค่ะวันทุโค หมู่บ้านโคกสวายปะยัง
มีปลาหมอกที่น้อย ปลาแบบงับให้ลองตีแปลงมันน่ะน้ำขุ่น มันคือเท้า นี่เรากระโดดขึ้นนี่แหละมาจับแบบนี้แหละ
บ่หอยจุบบ่มีบ่
มันจะถึงเข้ารูหมดแล้วมั้งยังไงใช่ป่ะ
อะไรขาวๆนะ
ใช่หอยจุ๊บกับตีแปลงหรือเปล่าที่ดิน ใช่เข้ารูบ่อน้ำหอยจุ๊บ
แม่นบ่
โบ
บ่แม่น
รู้มัน
สังเกตทางไปพี่น้องเอ้ยหกกระโดด
ที่ไปกิน
อันที่ใส่แม่น้องเท็นมานะมายามกลางคืนนำเนาะ
ตายแล้วมันเริ่มร้อนมันเริ่มออกแล้วนั่นเนี่ย
หนูมาเริ่มหากินแล้วบ่
นี่
ป่ะ
หนูมันเอานี่มากินหมด
กินหอยเชอรี่
นี่อยู่ตามน้ำไหลนี่ มันก็ลงไปถึงข้างล่างแต่มันเริ่มร้อนแล้วมันเริ่มลงไปคืนแล้ว นี่มาเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยแล้วแต่จะเอาไซส์ไหน มีทุกไซส์น้อง นี่ไม่รอยหนูไหมเนี่ย หนูมากินหมด อยู่ใต้เนี่ยมันข้างล่าง มันขึ้นมาตันตรงนี้ไหมนะ มันไปไม่ได้
เต็มหมดเลย
มันรอย ปลามขึ้นไหมเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย สินะเนี่ย
บอกหอยเชอรี่มันมาตันทางปลามันบ่
นี่ปลามข้าขึ้นลงขึ้นลงมาเนี่ยเนี่ยดู
เลือกไซส์เลยพ่อน้องเท็นว่ะ
แล้วแต่จะเอาดูที่ไหนอันเนี้ยนี่เต็มนี่ นี่อยู่ในรูเยอะๆเลย นี่ข้างล่างดูที่ไหน นี่ข้างล่างนั่นก็เยอะ คนถึงข้างล่างหมดแล้วเหรอ
มันลงข้างล่างใช่ไหม
ร้อน
บอกว่ามันห่อนมันสิลงข้างล่างพี่น้องจ้าเฮาสิเลือกเอาไซส์เลยไซส์เล็กไซส์ใหญ่ว่าซั่น ก็สิมีหลายเมนูเนาะ ต้มก้อยลาบ ทอด ใบมะกรูดเด้
ถ้าใครไม่รู้ที่ก็ไม่ได้กินหรอกพี่น้องเพราะว่าตรงวันมันเข้าหมด มันลงไปอยู่ใต้หญ้า นี่มีทุกไซส์ครับผม
เขามีแต่หน่วยใหญ่ๆ อยู่บ้านเฮาทงละอัน10 15,000
นี่ฮะดูสินะ
ป๊าดโถ
จับคู่กัน3-4 ตัวเลยพี่น้อง
หมูจอมันใส่พ่อน้องเท็นเก็บเด้อพี่น้อง
ที่เราจะขึ้นเนี่ยน่าใส่มันสัก
คือเว้าแล้วกันไผบ่ฮู้อันที่ก็หากินก็บ่ได้เด้
ใช่ใครไม่รู้จักที่
แม่น
ขึ้น ใต้หญ้านี่หมดแล้ว ตอนคืนถึงจะออกมา
มันเข้าใต้หญ้าเหรอ มันเข้าใต้หญ้าเบิดแล้วว่าซั่น
ใต้หญ้า มันร้อนไง อ๋อมันจะจับสี่แล้วพี่น้อง3 4
3 4 5
เอากินมืออีก
<laughs>
อยู่ในรู
หอยเชอรี่มันจะลูกใหญ่ๆเนาะ
พอดีคำก็มี
ตำป่าพี่น้อง ผู้ใดมักตำป่าเนาะ
นี่มีแต่อ้วนๆตึ๊บเลยพี่น้อง
ค่ะ
ดูสิเนี่ย
โอเค
โอ้ได้ครึ่งแล้วพี่น้อง
<laughs> แป๊บเดียวบ่
อันนี้ไหมเนี่ย
โหข้างล่างก็มีแม่นบ่นี่
นู่นแหละข้างล่างลงไปถึงข้างล่างเนาะเดี๋ยวปุ๊บ
บ่มันเป็นน้ำไหลพี่น้องจากไหนาเนาะ
มันก็ขึ้นมา
เมื่อเอาน้ำเกลือแส่เนาะ
ข้าวจะมันมีใช้ยาฆ่าหญ้าที่ไหน
ปลอดสารเนี่ยพี่น้องเพราะว่า
ไม่ข้าวไม่ได้ทำนาเขาเท่ากับหวานทิ้งอ่ะ
บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเด้อ
เท่ากับหวานทิ้งเลย
คันใส่ยาฆ่าหญ้านี่คือว่าหญ้านี่สิบ่มีเลยแม่นบ่
ใช่ตายหมดแล้วมีแต่หญ้าก็
แม่น
นั่นไงอนุรักษ์หญ้าไว้
ค่ะ
แล้วถึงนั้นเขาก็มาตัดให้วัวให้ควายกิน
เพราะว่าทางในเขาเจ้าสิเป็นนั่น
เป็นทำหญ้าหมักไง
แม่นๆศูนย์วิจัยเนาะ ว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงช้างเพิ่น
โอ้ พอดีเลยนี่มันขึ้นแต่รุ่นเนี่ยเยอะ เนี่ยกำลังงาม
คำละตัวละคำตัวละคำใช่ไหม ค่ะ ต้องไปขอฟืนน้องแม่มาไว้ต้มแหละพี่น้องเอ้ย
ลงไปข้างล่างนิดหน่อย
ไป แถวนี้ไม่มีแล้วบ่
มันลงไปข้างล่างแล้วหนู บาท เดียว
บ่อนเดียวจนครึ่งทง เห็นไหมล่ะ
มันลงแล้วว่ะ มาแล้วมันร้อนแล้วมันลง
ตัวนี้
มันอยู่ใต้หญ้านี่
คันมันร้อนมันสิลงเลิกได้
นี่อยู่ใต้หญ้านี่มันน่ะ นี่มันน่ะ นี่มันนอนอยู่ใต้หญ้านี่เดี๋ยวปุ๊บนี่
มันจะลูกใหญ่ๆพี่น้องจ๋า ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อให้พ่อน้องเท็นมีกำลังใจสู้ต่อไปพ่อน้องเท็นขยันนะขอบคุณค่ะ
ครับนี่แบบนี้ ตามลงไปเลย
คันบ่ขยันก็ลูกเมียอดตายแล้วครอบครัวเนาะ
นี่กำลังขึ้นก็มีนี่ เต็มปุ๊บเลยนี่มาตามน้ำไหล
เย่นี่ หน่วยนี่ก็ลูกใหญ่จน เนี่ย
เปิดนิดหน่อย
ลูกใหญ่ค่ะ
เมื่อคืนมีแต่รุ่นเนี่ยแยะ
แล้วทำไมไม่เอาแต่เมื่อคืนล่ะคะ คุณมัวแต่หาปลาใช่ไหม
ใช่มันจะมาดูเบ็ดครับผมเลยไม่ได้ เอาไม่ได้เก็บ
ก็บ่ได้ไกลจากเรือนเราปานใดพี่น้องเอ้ยย่างไปกับ บ่ได้ไกลปานใด
มันอยู่ใต้หญ้านี่ มันนอนมันหลบอยู่ใต้หญ้า
มันร้อนเด้คันมันร้อนมันสิลงเลิกเพิ่นว่า
มันหลบหาที่เย็นๆอยู่
อีหลี ค่ะ ทอดใส่ใบมะกรูดก็แซ่บเดะ
มันหลบแล้วมันร้อน
อย่างอันขอนอกเรื่องหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยแบบว่าเจ๊สาเพิ่นนั่นก็เป็นคนขยันเนาะขยันแบบว่าโอ้ชีวิตสู้ชีวิตอีหลีอีหลอแหละ
จนเลยแกร็บ
เลี้ยงพ่อเฒ่าเลี้ยงแม่เฒ่า แม่เฒ่าก็มาตายแล้วก็ เหลือแต่พ่อเฒ่า นางคันบ่สู้ก็บ่มีเงินเนาะ พ่อใหญ่ก็บ่สบายต้องรักษาคู่เดือน ค่ายาเดือนละ 3-4 พันเพราะว่าเส้นเลือดในสมองแตกใช่ไหมต้องใช้ยานอกอย่างเดียวเนาะ
จ้ะนี่
ก็มีแต่สู้พี่น้องเอ้ยเฮาก็สู้เฮาก็สู้เพื่อครอบครัวเฮาเพิ่นก็สู้เพื่อครอบครัวเพิ่น
นี่ เห็นไหม นี่
นี่ไง
ใต้หญ้าเนี่ยเยอะเลยนี่
เห็นบ่
มันร้อนมันมุดอยู่ใต้หญ้านี่ไง
มันจะลูกใหญ่ๆเนาะ อ๋อถูกจะเป็นหลายกระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย เอาเป็นกระสอบผู้จักเฮ้ย
นี่ไง แล้วถ้าใครไม่รู้ที่ก็เอาไม่ได้กินกันเลย
อยากก้อยกินได้เนาะเนาะ ก้อยใช่ไหม
โอ้อ้วนตึบเลยที่ไหน
ห้ามบอกใครทั้งนั้นใช่ไหม
ใช่ รู้แต่ก็เขารู้เขาจะมาเก็บก่อนของเราแค่นั้นแหละ
เขาเจ้ารู้เขาเจ้าฮู้เขาเจ้าก็เอาไปขายตัว
เพราะเราบางทีถ้าไม่หิวก็ไม่ได้เอาพี่น้องแล้วแต่วันไหนก็ค่อยมาเก็บเอา ก็ปล่อยให้มันขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แพร่พันธุ์ไปเยอะหน่อย เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์
ขณะพ่อน้องเท็นเก็บเห็ดได้โพสต์ลงคราวเดียวนี่พวก
ไม่ถึง5 นาที
เข้าป่าระเบิดป่าเบิดก่อนเจ้าของ
เจ๊งเลย
บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย
ต้องแบ่งกันหากินเนาะ
ผู้ใดก็ เลี้ยงสปากสะท้องไผมันเนาะครอบครัวไผมัน
ใช่ ใครไวกว่าก็ได้ก่อน
แม่น
ใครช้าก็
อดค่ะ
อดครับผม
บ่ได้ห่วงเฮาไผอยากหาก็หาโลดอันนี้เว้าหยอกกันซื่อๆดอกว่า ห้ามบอกใครนะ อย่างเจ๊ซานเธอยังบ่ได้หวงสูตรเนาะเอาไปเฮ็ดกินโลดสูตรนาง
แต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า
แต่ไม่รู้ว่ามันจะแซ่บเหมือนเขาหรือเปล่านะ
สายแล้วมันเข้าสายแล้วมันเนี่ย มันร้อน
เพิ่นเขาเบ้า
เข้าแล้วเข้ารูแล้ว เข้าเบาแล้ว มันร้อนตอนคืนก็ออกมา มุดแล้วนะ แต่มันมุดเนี่ยอ้วนๆ
เธอเหนื่อยไหม ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทาน
ตอนนี้โตไปหาหอยที่ไหนมาสายขนาดนี้ยังหาหอย
ใคร
เจอที่หอยที่ไหนมีบอกสายขนาดนี้
ใครบอก
ไอ้โต เชอรี่เขามีอะไรเก็บตอน เช้าๆตอนก่อนแดดออก
โอ้ยเช้ามากัน เฮาก็ไปหาเจ๊ซาเนาะ
แล้วก็นั่นทำอย่างนั้นมันลงแดดมันร้อนมันลง
ค่ะ
ตอนที่เก็บไปตอนนั้นน่ะเยอะน้ำไหลแรงกว่านี้หน่อยขึ้นมาตรงนี้จะมุดเลย
อันนี้ฝนมันเริ่มไม่อันนี้แล้วมันไม่ค่อยตกเลยเหรอ
น้ำมันไหลน้อย แต่น้ำไหลแรงกว่านี้ขึ้นมาแต่มุดนะ
ถ้ารุ่นตอนเฮาสิมื้อแล้วพี่น้องเด้อว่าจะได้เยอะขนาดไหนเนาะ สักครู่เดี๋ยวซอยพ่อน้องเท็นเก็บก่อนค่ะ โอเคค่ะ
เข้ารูนี่หมดแล้วเนี่ย
เขารู้บอกโอเค มันเป็นว่าบักเย็บ ได้ถุงแยงหนึ่งค่ะ
เดียวครับผม ร้อนไหม
<laughs> ข้าวเดียวเนาะ พอแล้วค่ะ เอาพอดีกินเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเฮาก็เฮาอยากเฮาก็มาหาเอาใหม่อีก
จ้านี่
โปรดให้เห็นหน้าหน่อยเอาลงข้างล่างหน่อย พอเลยพี่น้องจ๋า
หนักแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปไม่ไหว
ค่ะ
เต็มถุงแยงแล้วครับนี่
<laughs> คราวเดียวเนาะ
เอาไง แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาที
ค่ะ เมื่อก็จะมาแส่เนาะแส่น้ำไว้แล้วก็ต้มแทะหัวแทะ เอาตามันออกเลย
ใช่
ตะกี้บ่เคยกินจักเทื่อได้หอยสลี
ทำให้ อืม
อ้วนๆมีแต่ตัวอ้วนๆเลย เอาไปทอดใส่ใบมะกรูดแซ่บเด้อนก ต้นเขาคืองามนะข้างหลังเจ้านะ
มันเริ่มจะท้องแล้วจ้ะไหม
ปะกลับพี่น้องจ้ะ
จะออกแล้วดูหอมแล้วเนี่ย
แมน
ต้นข้าวเริ่มหอมแล้วดูที่เนี่ย
มอนี้ก็สิลาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่คอย support ไอ้ครอบครัวบ้านหลังสีเขียวแล้วก็เจ้สานำเนาะที่คอยซื้อน้ำพริกซอยนางแล้วก็ให้อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุคุณเฮงๆรวยๆเด้อแล้วก็ผู้เบิ่งผู้ชมนำเนาะบ่แม่นสิว่าขอบคุณแต่ผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณคนเบิ่งคนชมเฮาให้จบคลิป พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีไปแล้วค่ะ